สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งเมื่อเช้านี้เรามาส่งบินสามคน ตอนนี้เรามาส่งบินหกคน แล้วก็ตอนนี้มีอยู่กี่คนหนึ่งสองสามสี่เอามาเมียอย่าหนีกล่องเมียเอาถามถามมาแต่จังหวัดอะไร มาจังหวัดอะไร
ผมมาจากจังหวัดหนองคายครับ
ไหนขอมา จังหวัดหนองคายอำเภอหยัง
อำเภอศรีเชียงใหม่
อำเภอศรีเชียงใหม่เสียงใดดีใจบ่
โอ้ ดีใจหลายมื้อได้มาบินแล้ว สองเดือนนิดๆครับ
สองเดือนนิดๆ อยู่เลยเหมือนทองมาเลย
อืม
เคยไปบ่เคยไปไต้หวันบ่
เคยอยู่ไปสองสามเที่ยวนี่ล่ะ
อ๋อไปสองสามเที่ยว
เออ
รอบนี้ได้บินละ
รอบนี้ได้บินแล้วดีใจหลาย
ดีใจหลาย
อยู่บ้านก็บ่มีงานเฮ็ดมาเด้อมาหาพี่อิ๋วเด้อไปจากไปนะ
เออต้องแจ้งบ่
ขาวขึ้นรอเลย
เออแล้วมามาสัมภาษณ์เด้
เอ๊ะ มา
มามามาอยู่จังหวัดใดอยู่จังหวัดใด
ครับอยู่จังหวัดอุดรครับ
อุดรอำเภอหยัง
อำเภอบ้านดุงครับ
บ้านดุงดีใจบ่
อ่าดีใจนะครับได้บินเร็วครับ
ได้บินเร็วสมัครงานจักเดือน
แต่คือว่าสองเดือนกว่าๆครับบ่ได้รอดเลย
สองเดือนกว่าๆบ่มาอีกผู้นี้เด้ผู้นี้เด้มาสัมภาษณ์เด้
ครับผม
ครับ
ซื้อหยังซื้อหยังมามาผู้ใดยังบ่เข้ากล้องมาเลย
ครับ อยู่สว่างครับชื่อเด่นพงษ์ครับ
ส เอออยู่อยู่จังหวัดใด
ครับ อยู่สกลครับ
สกลนครสว่างสว่างแดนดินบ่
ครับ ครับผม
โอ้ดีใจบ่
ครับดีใจอยู่ได้ได้ไปเร็วอยู่ตัวโลกแค่เดียวก็ได้ไป
ดีใจ ตรวจโรคเทื่อเดียวอันนี้เด้อยู่จังหวัดใด
สงขลา
อ๋อโอ้อยู่จังหวัดสงขลาเอาพูดมาขยับมาขยับมา
เอาพี่อยู่ให้สัมภาษณ์
มาเมษาอยู่จังหวัดสงขลาอำเภออะไร
อำเภอหาดใหญ่
อำเภอหาดใหญ่โอ้โหเป็นคนแรกที่ได้ส่งเพราะว่ามีแต่คนอีสานฟังภาษาอีสานออกไหม
ฟังออก
ฟังออกอยู่อ๋ออันนี้อะไรมา อ่าเตรียมให้ทุกคนเตรียมปากกามาอันนี้อยู่จังหวัดอะไรดีใจไหมจะได้บินแล้ว
ดีใจครับคนเพชรบูรณ์ครับผม
คนเพชรบูรณ์ดีใจเนาะได้เรื่องโดนมั้
ครับ สองเดือนครับผม
สองเดือนอ่าโอเคทุกคนเตรียมปากกาไว้มา เมษามาเมษา เอาปากกามาเอาปากกามา
เอาเนี่ยเอา
อ๋อสายการบินนี้มันไม่มีที่เซ็นถ้างั้นก็จับไว้อ่ะจับไว้จับไว้
จะไป
เซ็นแล้วเซ็นแล้ว
เดี๋ยวเห็นมาแล้ว
ยืนยืนนี่ยืนนี่ เข้าแถวตามที่บอกเด้อยืดเมษายืนนี่
ครับ
หันหน้ามาพี่เอ่อพุทธา พุทธาคนที่สอง โอเค อ่ะเข้าแถวต่อเมษานะ
ไม่มีใบใบไม่มีปากกา
ไม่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 ได้เซ็นจ้ะเดี๋ยวเอานี่ยื่นให้กรมจัดหางาน เออเกียงศักดิ์ เกียงศักดิ์ต่อคนนี้
นี่ไง
เด่นพง
ด่านตรวจคนหางาน
สะอาดอยู่ตัวนี้
บอกกับเพื่อนเลยอ่ะ
โอ้
ถ่ายรูปเหมือนดาราเลย
เขา เขาแม่นแล้วก็แม่นเลี้ยงแต่ตามไปสูงไปนี่คนผู้น้อยก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะ
อ่ะเมษา
ครับ
ไป โอเค อ่าตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนพามารายงานตัวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ รายงานตัวที่จะเอ่อไปทำงานประเทศไต้หวันนะคะ ที่เอ่อด่านตรวจคนหางานที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ทุกคนที่ไปงานไต้หวันถูกกฎหมาย จะต้องมารายงานตัวที่ตรงนี้นะคะอ่าเขาเรียกว่ารายงานตัวไปทำงานต่างประเทศนะคะ อ่ะยืนยืนยืนมองนี่แหละ อ่าโอเคเดี๋ยวสิถ่ายรูปยืนนี่แหละเดี๋ยวถ่ายรูป ยืนยืนยืนตรงนี้ จับพาสปอร์ตไว้
โอ้กระติกของลูกของเขา
เอายืนยืน โอเค อ่า ยืนตรงนี้แล้วจะเพิ่งไป เอามา เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ต้องถ่ายรูปส่งให้นายจ้างพร้อม ขยับมา ขยับมาขยับมาทั้งหมดเลย จะมีเอกสารให้แบบนี้เด้อขยับมา ขยับมาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวบรินี้จะมีเอกสารให้สองชุด แบบนี้ เอ่ออันนี้ก็คือไม่ต้องให้นายจ้าง แสดงว่าเป็นเอกสารส่วนตัวเรา ก็คือให้เอาใส่ในเสื้อเอ่อบริษัทที่ว่าที่เคยมีกระเป๋าข้างในรูปที่ออก รูปที่กระเป๋าออกเลย จะมีกระเป๋าอยู่ข้างในอ่าทีนี้ในนี้มันจะมีใบใบสัญญาจ้างในนี้สามารถแกะดูได้เพราะว่ามันเป็นของเรา ของทุกคนหมายถึงว่าจะบอกวิธีเก็บไม่ให้โหลดอ่าทำไมถึงให้เอาไว้ส่วนตัวเพราะเผื่อบางทีตมเรียกถามเนาะว่าเรามาแบบไหนมาแบบไหนอย่างนี้สามารถเปิดดูได้แต่ว่ายังไม่ต้องเปิดดูตอนนี้หมายถึงว่าให้เข้าไปข้างในเขาดูหมายถึงว่าบอกวิธีเก็บว่าให้เก็บไว้ในตรงนี้อ่าทีนี้อันนี้เอาให้คนที่มารับเรา เอาให้คนที่มารับเราให้เก็บไว้ในกระเป๋าเดินทางเพราะว่าเดี๋ยวมันหายเพราะว่ามันจะเป็นใบเอาไว้ตรวจโรคตอนเช้าเนาะอ่าทีนี้อันนี้ของคุณค่ะเอาไปเก็บเลย จะเก็บให้หมดเลยเหรอ เออ ไม่ชื่อใครชื่อมันอ่าอันนี้เก็บส่วนตัว ไม่อันนี้ของเขา ของใครของมัน เรียงไกล อ่าอันนี้ส่วนตัวอันนี้เก็บไว้ให้นายจ้าง เด่นพง อันนี้ส่วนตัวเก็บไว้ในกระเป๋าอันนี้อย่าดึงออกเด้อเอาให้นายจ้าง อ่าเมษา อันนี้ส่วนตัว จ้าง
เท้าส่วนโลก
ใช่ใช่ใช่ ธนวัฒน์ อันนี้ส่วนตัว อันนี้เอาให้นายจ้าง อันนี้ส่วนตัวอันนี้ เก็บเลยเก็บเลย เก็บเก็บเก็บ
นี่เอาไว้
ไอ้พาสปอร์ตนะเอาใส่ในอันถุงเสือไว้ เดี๋ยวจะพา อ่าสำหรับคนไหนสนใจก็เอ่ออย่าลืมเข้ามาสมัครกับพี่อิ๋วนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า นะคะ งานไต้หวันผ่านกรมแรงงานถูกกฎหมายทุกขั้นตอนนะคะใครอยากมีภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอ่อเข้ามาสมัครได้นะคะ อ่าเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
แต่ไล่พี่อยู่นะ
จ้าโชคดีโชคดี
ขอบคุณหลายนะพี่เด้อครับขอบคุณ
จ้า เวลาโอ้ย เดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ บินไฟตีสองนะคะตีสอง